หลังจากที่พระเอกมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับมันก็มีเหล่าองค์ชายนายน้อยจากตระกูลใหญ่ตัวพวกเขาเองก็ได้มารวมตัวกันเพื่อดูดซับพลังในสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งพระเอกที่ได้เห็นโอกาสดีก็เลยได้นำเอาของเหลววิญญาณออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับแถมพระเอกก็ยังได้โม้บอกเหล่านายน้อยจากตระกูลใหญ่ทุกคนไปอีกว่าตัวข้าเองได้ของเหลววิญญาณนี้มาอย่างยากลำบากต่อสู้กับปรมาจารย์นับร้อยคนแถมก็ยังเป็นปรมาจารย์ระดับศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยกว่าที่ตัวข้าจะได้มามันก็ทำให้ข้าน่าเหน็ดเหนื่อยและก็ยากลำบากในการต่อสู้มากยังไงล่ะแต่ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าอยากได้แล้วล่ะก็เดี๋ยวข้าน่าจะขายให้มันกับพวกเจ้าเองจึงทำให้เหล่านายน้อยจากตระกูลต่างๆนะครับที่ได้เห็นของเหลววิญญาณที่อยู่ในมือของพระเอกแล้วก็เป็นสมบัติที่พวกเขาอยากได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าได้ไปครอบครองแล้วล่ะก็มันจะช่วยให้เขานั้นดูดซับพลังได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นและก็ยังฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นปกติได้อีกด้วยนะครับจึงทำให้เหล่านายน้อยจากตระกูลต่างๆก็ต่างพากันสนใจในสิ่งที่พระเอกนั้นนำมาให้แก่พวกเขานะครับก็เลยได้ตั้งราคากันสูงขึ้นไปเรื่อยๆโดยการที่ให้ยาวิญญาณในการซื้อขายในครั้งนี้นะครับและราคาที่ถูกตั้งสูงสุดในตอนนี้มันก็คือ40ยาวิญญาณเลยก็ว่าได้มันก็ทำให้พระเอกนั้นก็ถึงกับแบบว่ายิ้มในใจเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าขายได้ในราคาที่สูงขนาดนี้ถ้าเกิดว่าตัวข้าน่ะหามันมาได้เยอะๆแล้วล่ะก็คงจะรวยเละแน่นอนนะครับคือพระเอกนี่ก็เริ่มคิดเรื่องเงินแล้วในตอนนี้นะครับแต่จู่ๆทันใดนั้นมันก็มีใครบางคนได้ปรากฏตัวออกมานะครับตัวเขาเองก็ได้ตั้งราคาที่50ยาวิญญาณเลยก็ว่าได้ซึ่งมันก็เป็นราคาที่สูงมากๆนั่นเองนะครับและคนคนนั้นที่ได้ตั้งราคาขึ้นมามันก็คือนายน้อยเจิ้งซือก็เป็นองค์ชายจากนิกายเจิ้นหยางอีกด้วยนะครับตัวเขานั้นก็ได้ตั้งราคาที่50ยาวิญญาณเพื่อขอซื้อของเหลววิญญาณจากพระเอกไปนะครับถึงแม้พระเอกนั้นจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าขององค์ชายเจิ้งซือสักเท่าไหร่นะครับแต่เนื่องด้วยที่มาตั้งซื้อเขาในราคาที่สูงขนาดนี้ก็ต้องเลือกเงินเอาไว้ก่อนนะครับพระเอกนั้นจึงได้ยอมรับที่จะขายให้แก่องค์ชายเจิ้งซือไปนะครับแถมเมื่อองค์ชายเจิ้งซือที่มาถึงนะครับตัวเขานั้นก็ได้เป่าประกาศบอกแก่กับนายน้อยจากตระกูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องสมบัติในถ้ำวิญญาณแห่งนี้ถ้าเกิดว่าพวกเรานะร่วมมือกันแล้วล่ะก็มุ่งเดินทางเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำวิญญาณแห่งนี้พวกเราจะได้สมบัติมากมายที่อยู่ที่นี่แน่นอนองค์ชายเจิงถือก็พยายามที่จะชักชวนทุกคนนะครับให้ร่วมเดินทางไปกับเขานั่นเองแต่ถึงแม้ว่าเหล่านายน้อยจากตระกูลต่างๆนะครับตัวเขานั้นคิดว่าสถานที่แห่งนี้มันอันตรายมากเกินไปนะครับพวกเขามีพลังอยู่ในแค่ระดับศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นถ้าเกิดว่ามุ่งเดินทางเข้าไปมันจะต้องเป็นอันตรายแก่พวกเขาแน่นอนนะครับเนื่องด้วยที่คนที่มีพลังที่อยู่ในแดนมนุษย์สวรรค์แล้วพวกเขานั้นก็ยังไม่สามารถผ่านมันไปได้พวกเขาที่มีพลังที่อยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นก็คงจะไม่สามารถมีชีวิตรอดออกมาได้แน่นอนนะครับแต่เนื่องด้วยที่มันเป็นคำพูดขององค์ชายเจิ้งซือแล้วถ้าเกิดว่าพวกเขาขัดแย้งหรือว่าไม่ยอมรับในข้อตกลงนี้นะครับสิ่งที่พวกเขานั้นจะได้รับก็อาจจะถูกทำลายตระกูลไปเลยก็ว่าได้สุดท้ายแล้วพวกเขานั้นก็เลยต้องยอมรับในข้อเสนอในครั้งนี้ไปนะครับถึงแม้จะไม่อยากไป สุดท้ายก็ต้องตอบตกลงองค์ชายเจิ้งซืออยู่ดีนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าก็จะมีพระเอกอีกคนนะครับก็ได้ยอมรับในข้อเสนอขององค์ชายเจิ้งซือด้วยนะครับซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ชักชวนองค์ชายเจิ้งซือว่าไปชั้นที่ 4 ของถ้ำวิญญาณแห่งนี้นะครับมันก็เป็นชั้นที่ไม่มีใครเคยเข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นนักสู้ระดับแดนมนุษย์นั้นก็ยังไม่มีโอกาสที่จะรอดชีวิตออกมาจากสถานที่แห่งนั้นเลยนะครับพระเอกก็เลยได้ชวนองค์ชายเจิ้งซือร่วมเดินทางไปด้วยกันในครั้งนี้นะครับแต่ทว่าองค์ชายเจิ้งซือก็ถึงกับไม่ยอมเลยครับเนื่องด้วยสถานที่แห่งนี้มันอันตรายเกินไปถ้าเกิดว่าในความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้นะครับก็อาจจะเอาชีวิตไปตายเปล่าๆก็เป็นได้พระเอกนี้ก็ได้โอกาสในการล้อเลียนองค์ชายเจิ้งซือเลยนะครับว่าตัวเจ้าน่าเป็นคนที่มาจากนิกายเจิ้นหนานนิกายเป็นอันดับต้นๆของดินแดนจงโจแห่งนี้ตัวเจ้าเองทำไมมีความขี้ขลาดได้ถึงขนาดนี้ล่ะถ้าเกิดว่าตัวเจ้าเนี่ยไม่ไปเดี๋ยวข้ากับเพื่อนๆของข้าน่าจะมุ่งเดินทางเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นเองนะครับพระเอกก็เลยแบบว่าดูถูกองค์ชายเจิ้งซือแล้วก็เดินผ่านหน้าองค์ชายเจิ้งซือไปนะครับถึงแม้ว่าองค์ชายเจิ้งซือในตอนนี้จะมีความแค้นเคืองและก็อยากฆ่าพระเอกมากแต่ตัวเขานั้นก็ต้องเก็บควบคุมอารมณ์เอาไว้ก่อนนะครับเพราะก็มีแผนในการจัดการกับพระเอกในภายหลังอยู่แล้วก็ลองรอเวลาแล้วก็เพียงแค่โอกาสเท่านั้นนะครับแต่ถึงจะยอมให้พระเอกไปนะครับแต่สุดท้ายพวกเขานั้นก็ได้เดินตามพระเอกไปอยู่ดีก็คือว่าต้องจับตามองพระเอกนั้นอยู่ห่างๆนั่นเองนะครับแต่จู่ๆทันใดนั้นมันก็มีพลังคลื่นเสียงอันมหาศาลนะครับก็ได้เปล่งประกายออร่าออกมาจึงทำให้กลุ่มพระเอกและก็เหล่านายน้อยองค์ชายคนอื่นๆนะครับพวกเขาที่ยินเสียงนี้ก็ทางพากันเจ็บปวดรวดร้าวทรมานเป็นอย่างมากเนื่องด้วยที่มันเหมือนว่าจะทำให้หัวพวกเขานั้นระเบิดออกมาแตกเป็นเสียงนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้พลังคลื่นเสียงนี้มันจะรุนแรงเป็นอย่างมากนะครับในความเทพของพระเอกแล้วก็ได้ทำการเปิดวิชานำโชคนะครับเป็นรูปแบบพลังแห่งดวงดาวในการช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ได้ทันพอดีนะครับมันก็ทำให้ลุงซานและก็แม่นางเยียนเซิงก็รู้สึกตกใจทึ่งเลยนะครับไม่คิดเลยในความสามารถพระเอกในตอนนี้ก็จะสามารถหยุดพลังคลื่นเสียงนี้ได้นะครับเพราะคนที่มีพลังที่อยู่ในแดนมนุษย์แล้วก็ยากที่สามารถต้านทานพลังโจมตีนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงซานเยียนเซิงมันก็มีทางฝั่งขององค์ชายและก็นายน้อยจากตระกูลอื่นๆนะครับพวกเขาที่เห็นความสามารถของพระเอกแล้วก็ถึงกับยอมรับเลยนะครับว่าพระเอกนั้นก็มีความสามารถที่โดดเด่นที่ไม่น้อยไปกว่าองค์ชายเจิ้งซือเลยทีเดียวนะครับก็พอที่จะรู้เลยนะครับว่าทำไมพระเอกนั้นถึงกล้ามาหยามกับองค์ชายเจิ้งซือเช่นนี้แต่พอกลุ่มพระเอกนั้นได้มุ่งเดินทางไปสักพักแล้วนะครับพวกเขานั้นก็มาถึงจนได้ก็เป็นทางเข้าไปในชั้นที่ 4 ของถ้ำวิญญาณแห่งนี้นะครับแต่เนื่องด้วยที่ถ้ำแห่งนี้มันก็มีพลังบาเรียที่ป้องกันเอาไว้เป็นพลังที่แข็งแกร่งเลยก็ว่าได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแม่นางเหยียนเซิงลุงซานและก็ไทนิวนะครับทั้ง3ที่พยายามที่ร่วมมือกันในการใช้พลังทั้งหมดที่มีในการเข้าโจมตีพลังบาเรียนี้นะครับแต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผลเลยนะครับพวกเขานั้นไม่สามารถทำลายพลังบาเรียนี้ได้และก็ยังถูกสะท้อนการโจมตีกลับอีกด้วยนะครับมันแข็งแกร่งมากเกินกว่าที่พวกเขานั้นจะสามารถทำได้นั่นเองแต่ทว่ามันก็ไม่คลามือไปจากพระเอกนะครับหลังจากที่พระเอกนั้นได้คิดไต่ตองหาวิธีไปสักระยะหนึ่งแล้ว ตัวเขานั้นก็พอที่จะมีวิธีในการทำลายพลังบาเรียนี้นะครับก่อนที่พระเอกนั้นจะได้นำเอากระดาษเช็ดตูดของอาจารย์เฉาเฟยอยู่ออกมานะครับซึ่งมันก็เป็นกระดาษวิชาที่อาจารย์เฉาเฟยอยู่ได้เขียนให้พระเอกเอาไว้ก็ไม่รู้นะครับว่าวิชานี้มันคืออะไรแต่ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถเรียนรู้และก็ซึมซับพลังนี้ได้เรื่อยๆความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเขานั้นก็จะสามารถเข้าใจวิชานี้ได้มากยิ่งขึ้นอีกเช่นกันก็จะช่วยให้พระเอกนั้นแข็งแกร่งได้ในอนาคตนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นสามารถเรียนรู้พลังวิชาที่อาจารย์เฉาเฟยอยู่เขียนไว้ได้ซึ่งพระเอกในตอนนี้ที่ได้นำเอากระดาษเช็ดตูดของอาจารย์เฉาเฟยอยู่มานะครับพระเอกก็ได้ทำการหลอมรวมพลังจิตวิญญาณของเขาเข้ากับกระดาษเช็ดตูดของอาจารย์เฉาเฟยอยู่ผู้นี้นะครับก็คือแบบว่าชื่อก็แปลกๆหน่อยนะครับทุกคนแต่มันก็เป็นชื่อนี้จริงๆนะครับผมและแล้วไม่นานพลังบาเรียที่ถูกป้องกันเอาไว้อย่างแข็งแกร่งก็สามารถถูกพระเอกนั้นเปิดออกได้อย่างง่ายดายนะครับจึงทำให้ทุกคนก็สามารถมุ่งเดินทางเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นได้ต่อนะครับพระเอกในตอนนี้นะครับก็ถึงกับขอรางวัลกับแม่นางเหยียนเซิงเลยหลังจากที่ตัวข้าหน้าเปิดประตูนี้ได้เจ้าเนี่ยก็ต้องให้รางวัลโดยการจุ๊บข้าสิแต่คิดแล้วว่าลุงซานนั้นจะยอมนะครับลุงซานก็เลยได้พุ่งมาดักหน้าพระเอกเอาไว้และก็จะให้รางวัลโดยการจุ๊บพระเอกแทนนะครับทั้งสองในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่ากัดกันได้ทุกเมื่อได้ทุกเวลานะครับถึงแม้ว่าตรงหน้ามันจะมีอันตรายสักแค่ไหนนะครับก็ยังสามารถต่อสู้และก็กัดกันได้อยู่ดีนะครับจึงทำให้ในตอนนี้แม่นางเหยียนเซิงก็ถึงกับรู้สึกดีเลยนะครับรู้สึกถึงในความสามารถของพระเอกไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่พระเอกนั้นได้มาตัวเธอนั้นคิดว่ามันจะต้องเป็นกระดาษที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับส่วนในความสามารถของพระเอกตัวเธอนั้นก็ยังทึ่งมากเหมือนกันในระดับพลังของพระเอกที่อยู่ในแค่ศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่2แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในความสามารถของพระเอกที่สามารถเปิดรูปแบบพลังนี้ได้มันไปถึงระดับแดนสวรรค์เลยในตอนนี้นะครับตัวเขาเองก็เลยแบบว่าทำได้เพียงแค่ตกใจสงสัยแต่ก็ยังมีความภาคภูมิใจในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับที่เหมาะสมจะเป็นสามีอนาคตของเธอนั่นเองก็แบบคิดในใจนะครับคิดไปแล้วก็ยิ้มไปมองหน้าพระเอกไปซึ่งในตอนนี้นะครับพวกเขาที่ได้มุ่งเดินทางเข้ามายังด้านในแล้วนะครับก็ได้มาเจอกับท่านผู้โสวิญญาณนะครับซึ่งท่านผู้โสผู้นี้พระเอกที่เห็นก็รู้สึกตกใจมากเช่นกันนะครับเพราะมันเป็นท่านผู้โสผู้เดียวกันที่ตัวเขานั้นได้เจอในทะเลดำวิญญาณนั่นเองนะครับแต่พระเอกนั้นก็ยังมีความสงสัยว่าทำไมท่านผู้โสผู้นี้ถึงมาได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้พระเอกก็เลยมีความคิดขึ้นมาอีกทอดหนึ่งนะครับว่าหรือว่าท่านอาวุโสวิญญาณผู้นี้จะแยกวิญญาณออกเป็นสองร่างร่างหนึ่งก็ไปอยู่ในสถานที่แห่งนู้นนะครับอีกร่างหนึ่งก็อยู่ในสถานที่แห่งนั้นนั่นเองแต่ทว่ามันก็เป็นเพียงแค่ปริศนาที่พระเอกนั้นคิดขึ้นมาเท่านั้นนะครับแต่พอท่านอาวุโสวิญญาณได้หันมาเจอกับพระเอกตัวเขานั้นก็รู้สึกโกรธเกรี้ยวและก็พุ่งเข้ามาหาพระเอกด้วยความเร็วสูงนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอาวิญญาณข้ามาผู้ควบคุมนกอินทรีสีทองเอาวิญญาณข้ามาผู้ควบคุมนกอินทรีสีทองนะครับซึ่งตัวพระเอกนั้นก็พอที่รู้เลยว่าคนที่จับวิญญาณของท่านผู้โสผู้นี้ไปก็จะต้องเป็นหญิงสาวที่อยู่ในทะเลดำวิญญาณแน่นอนนะครับพระเอกก็เลยได้ว่าได้ตอบปฏิเสธท่านผู้โสผู้นี้และก็ได้บอกกับท่านผู้โสผู้นี้ไปว่าตัวข้าน่ะไม่รู้จักวิญญาณของท่านหรอกแต่ข้าน่ะก็พอที่รู้ว่าคนที่เอาวิญญาณของท่านไป ก็คือหญิงสาวที่เป็นนางฟ้าอยู่ในทะเลลำวิญญาณยังไงล่ะแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะให้ข้าช่วยรับรองว่าข้าน่ะสามารถช่วยท่านได้แน่นอนเพราะข้าน่ะรู้จักกับเธอที่อยู่ในนั้นยังไงล่ะจนท้ายที่สุดแล้วนะครับตัวท่านอาวุโสวิญญาณผู้นี้จึงได้ยอมที่จะสงบสติอารมณ์ไปนะครับและก็ได้กลับไปสถานที่แห่งเดิมของเขาไปนั่งที่บ่อน้ำพุของเหลววิญญาณนะครับนั่งกินน้ำพุวิญญาณอย่างชิวๆเลยนะครับทีนี้จึงทำให้พระเอกที่ได้เห็นของเหลววิญญาณจำนวนมากที่อยู่ที่นี่แล้วนะครับก็เรียกได้แล้วว่าเป็นบ่อเลยทีเดียวนะครับพระเอกก็เลยแบบว่าได้ย่องๆเข้าไปและก็ไปขอของเหลววิญญาณจากท่านผู้โสผู้นี้นะครับขอเพียงแค่1ขวดเท่านั้นท่านน่าจะให้ข้าไหมแต่พระเอกนั้นพูดอะไรยังไงท่านผู้โสวิญญาณผู้นี้ก็ไม่ได้ตอบหรือว่าอะไรกับพระเอกเลยนะครับนั่งดื่มน้ำของเหลววิญญาณแบบไม่สนโลกเลยในตอนนี้แล้วนะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้เห็นแบบนี้แล้วไม่สนใจใช่ไหมก็เลยได้แบบเอาขวดไปตักเอาเลยนะครับและท้ายที่สุดแล้วก็ได้มาจนได้นะครับเพราะว่าท่านผู้โสวิญญาณผู้นี้ก็อนุญาตที่จะให้พระเอกนั้นเอาของเหลววิญญาณนี้ไปได้นั่นเองนะครับแต่ถึงพระเอกนั้นจะสามารถดื่มของเหลววิญญาณนี้เข้าไปได้แต่ตัวเขานั้นก็ไม่ได้มีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับแต่เนื่องโดยที่แม่นางเหยียนเซิงและก็ไทนิวที่ได้ดื่มเข้าไปแล้วตัวพวกเขาเองก็ได้เกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับพลังจิตวิญญาณก็ทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมาอีกระดับอีกด้วยนะครับพระเอกก็ถึงกับเหวอไปเลยนะครับตัวเขานั้นกินไปเยอะแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นพอแม่นางเหยียนเซิงกับไทนิวกินเข้าไปเพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้นระดับพลังก็เลื่อนขึ้นแล้วนะครับพระเอกก็ถึงกับเซ็งเลยทีเดียวที่ไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับของเหลววิญญาณพวกนี้นะครับแต่พระเอกนั้นก็ยังมีความคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นนำเอาของเหลววิญญาณนี้ไปขายให้แก่นายน้อยจากตระกูลอื่นและก็คนอื่นแล้วล่ะก็คงจะร่ำรวยมหาศาลได้ยาวิญญาณมากมายแน่นอนนะครับถึงแม้พระเอกนั้นจะไม่สามารถดื่มยาวิญญาณนี้แล้วก็เลื่อนระดับพลังได้แต่ก็ยังมีความคิดที่จะเอาไปขายแล้วก็ได้เงินมานะครับคือก็มีการหัวการค้าแล้วในตอนนี้แต่เพื่อที่จะได้นำมันไปแบบเยอะๆนะครับเพราะว่าขวดของพระเอกนั้นก็แบบเล็กนิดเดียวเองแม่นางเหยียนเซิงจึงได้นำเอาเต้าศักดิ์สิทธิ์ของเขาออกมาในการดูดซับพลังบอวิญญาณนี้เข้าไปนะครับจึงทำให้ท่านโสวิญญาณที่ได้เห็นเต้าหลอมวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับตัวเขานั้นก็ได้รีบจิบเอาเต้าหลอมวิญญาณของแม่นางเหยียนเซิงไปเหมือนกับตัวเขานั้นจะมีความคุ้นชินกับเต้าหลอมวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นี้นั่นเองนะครับก่อนที่ท่านโสวิญญาณจะได้ทำการรวบรวมพลังของเขาในการช่วยฟื้นฟูเต้าหลอมวิญญาณนี้ให้มันกลับมาเป็นปกตินะครับจนท้ายที่สุดแล้วเต้าหลอมวิญญาณนี้ก็กลับมาสมบูรณ์แบบจนได้ทำให้โสวิญญาณผู้นี้นะครับก็รู้สึกดีใจจนตัวเขานั้นได้แบบว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับและวิชานี้มันก็ทำให้เหล่าแม่นางเหยียนเซิงและก็ลุงซานที่เห็นนะครับพวกเขานั้นก็พอที่รู้เลยว่าวิชานี้ มันก็คือวิชาชิงเย่าโหยนะครับก็เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สาบสูญหายไปก่อนหลายสิบปีนะครับพวกเขาที่ได้มาเห็นในวันนี้ ก็พอที่รู้เลยว่าท่านอาวุโสวิญญาณผู้นี้ จะต้องเป็นคนที่มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับที่สามารถใช้วิชาชิงเย่าโหยได้ ซึ่งพระเอกที่เห็นวิชานี้ก็มีความสนใจขึ้นมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นสามารถฝึกวิชานี้ได้แล้วล่ะก็คงจะสามารถเป็นประโยชน์ในอนาคตของเขาได้แน่นอนนะครับพระเอกนั้นจึงได้เปิดใช้พลังรูปแบบคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหัวของเขา ก็เป็นคัมภีร์สวรรค์นะครับเพื่อเรียนรู้เคล็ดลับวิชาของท่านอุโสวิญญาณผู้นี้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าวิชาชิงเย่าโหยนี้ มันก็จะเป็นวิชาที่ยากเข็ญในการฝึกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นก็คงจะไม่สามารถทำได้ แต่เนื่องด้วยที่มันเป็นพระเอกแล้วนะครับตัวบั๊กของเรื่อง เพียงแค่พระเอกนั้นได้มองเห็นการเคลื่อนที่ของท่านโสวิญญาณเท่านั้นนะครับเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เหมือนกับว่าแยกร่างออกมาเลยก็ได้นะครับก็ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นกำลังที่สามารถเรียนรู้เคล็ดลับวิชานี้ได้นะครับก็เริ่มที่จะแยกร่างออกมาได้แล้วหนึ่งร่างนะครับแต่ทว่าก็จบไปก่อนนะครับไม่รู้นะครับว่าพระเอกนั้นจะสามารถฝึกได้จริง ๆ หรือเปล่า แต่ก็ต้องรอรับชมใน EP หน้าละกันนะครับสำหรับ EP นี้คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ